สวัสดีครับผมครูเอกนะครับเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้มาช้าที่สุดนะครับ <laughs> คือวันเสาร์นะครับเพราะว่า ภารกิจนะครับภารกิจเรื่องของงานปีใหม่นะครับที่โรงเรียนเมื่อวานนี้นะครับก็เลยมาช้านะครับ ก็มาสู่บรรยากาศ เดิมๆนะครับ <laughs> ห้องทำงานนะครับก็น่าจะ น่าจะโอเคแล้วก็เงียบที่สุดนะ <laughs> ก็สวัสดีครับทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับแล้วก็ทาง channel YouTube นะครับ ก็ channel YouTube ตลอดแป๊บหนึ่งนะครับส่วนทางชั้นเรียนนี่ น่าจะเจอ น่าจะเจอเลยเนาะ โอเคทดสอบ เสียงชัดไหมครับ เสียงชัดหรือเปล่าผมผมเหมือนมี <laughs> มองในจอเหมือนมี อะไรติดที่ตา ถ้าชัด ถ้าเสียงชัดพิมพ์ข้อความอะไรก็ได้ครับแต่จะรู้ว่าเสียงชัดหรือเปล่านะ เพราะว่ามัน วันนี้คน คือ คนในบ้านเยอะครับ <laughs> โอเค กดกดไลค์นะครับแต่อยากจะทราบว่าเสียงชัดไหม <laughs> ช่วยพิมพ์ตอบให้หน่อยนะครับอ่ะโอเค วันนี้ผม จั่วหัวว่าเป็นนะครับ นะสวัสดีครับ อ่าจั่วหัวเป็นผู้วางแผนด้วยสติปัญญากลุ่มนี้ที่เคยบอกว่าเขาขอเรียงกันมาเลขสี่อ่า สี่ห้าเก้าเนี่ยเขาเรียงสลับกันมาขอเรียงมาเลยจะมีสี่ห้าเก้า ห้าสี่เก้าแล้วก็สี่เก้าห้า อ่าจนนุ่นแหละปีใหม่ <laughs> กลุ่มนี้นะครับแต่วันนี้เป็น สี่ห้าเก้าก่อนนะครับสี่ห้าเก้า เก้าห้าสี่ก่อนนะครับผู้วางแผนด้วยสติปัญญานะครับ กลุ่มนี้แน่นอนว่ามันเด่นเรื่องของในมุมมองของความคิดนะครับ ถ้ามีเลขนี้ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นพอมันเด่นเรื่องของมุมมองของความคิดเนี่ย ในในใน และอย่างเลขกลุ่มนี้มันเป็นเลขคู่ระหว่างสี่ห้ากับห้าเก้ามามาเจอกันนะเลขคู่พวกนี้มันเป็นเลขที่ คนเขาชอบกันนะครับ เอาเอาผมเรียกว่าชอบดีกว่าเนาะ <laughs> เพราะว่าบางคนก็แบบเออบอกว่ามันมงคลอะไรเงี้ยส่วนตัวผมอะ จริงๆคุยในแชทมาแล้วว่า <coughs> เมื่อก่อนเนี่ย ผมเคยบอกว่า ผมเคยแบ่งว่ามันมงคลไม่มงคลนะเนาะแต่ปัจจุบันเนี่ยผมมองว่า เอ่อเลขมันมันไม่ได้บอกว่าคนมงคลหรือเปล่า <laughs> มันบอกว่า มันเลขมันมงคลหรือเปล่ามันบอกคนที่จะบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่ามงคลมันอยู่ที่ตัวคนมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขนะ ความรู้สึกผมนะเพราะว่าปัจจุบันนี้นะเมื่อก่อนผมก็นี่แหละก็ตีความว่ามันเป็นเลขมงคลอะไรเงี้ยปัจจุบันผม ไม่ใช่ละ <laughs> ก็คือบางทีเราเห็นคนที่แบบว่าเออชอบกลั่นแกล้งคนอื่นมีเลขแบบเนี้ยเราก็เลยรู้สึกแบบ มันใช่เหรอ <laughs> เพราะฉะนั้นเลขมัน เลขมันคนมันจะมงคลหรือเปล่ามันไม่ได้อยู่ที่เลขไงมันน่าจะอยู่ที่คนมากกว่าเลขมันก็แค่บอกแนวทางว่าเออมันจะเป็นแนวทางนี้ทางนี้นะครับ ที่ผมพูดที่เกริ่นให้ฟังเนี่ยก็เพราะว่า กลุ่มเนี้ยพอพอมันลงท้ายแล้วมันเด่นด้านความคิดเนี่ยสติปัญญาเนี่ยในการตัดสินใจแล้วมันอยู่ตรงนี้มันก็เลยทำให้ เลขพวกนี้เวลาอยู่ท้ายด้วยเนี่ยตำแหน่งที่มันเป็นสติปัญญาเนี่ยมันก็เลยดูมีราคาสูง ในท้องตลาดนะ <laughs> สังเกตดูครับลงท้าย เก้าห้าสี่ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าสี่ห้าเก้าเนี่ยอาจจะมีราคาเยอะหน่อยอะไรเงี้ยนะครับมันเป็นตามสูตรเขาอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะความเด่นของกลุ่มนี้นะครับแบ่งเป็นผมจะแบ่งเป็นสาม part เหมือนเดิมก็คือ บุคลิกอ่ะวิธีการทำงานแล้วก็วิธีการปฏิบัติแล้วก็ความคิดเอาเรื่องความคิดก่อน คนนี้มีความคิดแนวกลุ่มนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่ค่อนข้าง ใช้ความรู้ความสามารถหรือการคิดมันคือว่า หาข้อมูลหาศึกษาข้อมูลก่อนแล้วค่อย แล้วค่อยทำอ่ะแล้วค่อยลงมือจะเอาไปทำอะไรส่วนใหญ่เป็นคนคิด ถามว่าคิดเยอะไหมก็คิดก็คิดระดับหนึ่งครับแต่ถามว่าแบบคิดจนเครียดไหมก็ไม่ขนาดนั้นเพราะว่ามันมีทั้งสี่และเก้า ซึ่งสี่กับเก้าเนี่ยเป็นไม่ใช่เป็นคนที่คิดอะไรแบบ นานนะครับแต่จะจะนานหน่อยก็จะมีเลขห้านะพอดีสี่ห้าเก้าเนี่ย มีเก้าแล้วก็มีสี่เพราะฉะนั้นคนคนนี้มันจะเป็นท้ายใช่ไหมสี่กับเก้าเนี่ยมันก็จะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าช้ามากนะครับ แต่เนื่องจากว่ามีห้าร่วมพอห้าร่วมปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นลักษณะของการที่ ฉุกคือมีความรู้ความสามารถแต่ว่าฉุกคิดนิดนึงนะครับฉุกคิดนิดนึงทำให้ทำอะไรมันก็กลั่นกรอง ทำอะไรมันก็กลั่นกรองก็มองว่าจะต้องเอานั้นเอานี้มาใส่อะไรอะไรเงี้ยลักษณะแบบนี้นะครับถือว่าโอเค ในในในมุมมองผมนะครับ แต่ถ้าถามว่าถ้าจะด้อยเรื่องความคิดคืออะไรเขาบางทีก็เหตุผลมันเยอะ <laughs> เพราะฉะนั้นคนที่คุยกับคนที่มีลักษณะความคิดแบบนี้มันต้องแบบอืมต้องเตรียมการบ้านมาเป็นอย่างดีนะครับ อ่ะต่อไปเป็นเรื่องของการกระทำ กลุ่มเนี้ย การกระทำของคนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่แล้วมักจะมักจะวางรูปแบบหรือทำอะไร เป็นขั้นเป็นตอนอ่าเป็นคนที่ทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนหยิบจับอะไรเป็นระบบระเบียบก็จะค่อนข้างจะทำอะไรแบบ คือมันดูน่าเชื่อถืออ่ะมันต้องแบบมีมีพล็อตของมันอยู่แล้วเพราะนั้นทำอะไรก็ค่อนข้างผมว่าค่อนข้างจะดูประณีตนะ แล้วก็เด่นเรื่องของการสื่อสารเพราะนั้นคำพูดคำจาหรือว่าใช้คำพูดในการทำงานอะไรทำได้ดีนะครับทำได้ดีระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้คือมันไม่มีเลขของ ของเรียกว่าอะไร ของ ที่มองไปเชิงการค้าเท่าไหร่นะครับ เพราะนั้นคำพูดเหมือนกันเป็นการอธิบายเป็นการ X อะไรวะ เป็นการแบบนำ นำสิ่งที่จะต้องนำเสนอนะเอาไปเอาไปให้อีกคนหนึ่งรับรู้โดยใช้หลักของการตีกรอบด้วยเหตุและผลเยอะๆเนี่ยถ้าเกิดมันออกแนววิชาการอ่ะพอเรากำลังทำและนำเสนออะไรไปเงี้ย มันก็อาจจะดูน่าเบื่อนะครับแต่ว่าถ้ามันมันจะเด่นตรงที่ว่า ถ้าเกิดว่า ลูกค้าต้องการความชัดเจนเอออันเนี้ยเด่น แต่ถ้าลูกค้าต้องการความรวดเร็ว ฉับไวอะไรเงี้ยเออหรือว่าแบบทำให้มันดึงดูดูกันนี้อะไรได้ไหมอะไรเงี้ยมันดูเป็นทางการไปนะอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่จะไม่เด่นตรงนั้นนะครับแต่จะไม่เด่นตรงนั้น คนทำอะไรถ้าเกิดว่า มองในมุมของพวกนักเรียนนักศึกษาวิชาการครูบาอาจารย์พระเพื่ออะไรเนี่ยมันก็เลยดูเหมาะแต่ถามว่าทำการค้าได้ไหม อาจจะไม่เด่นแต่ได้นะครับถ้าเกิดว่างานนั้นมันแบบ เป็นการขายของที่มันต้องการความ เชื่อถือ ความมั่นใจดีนะครับเอาแล้วอย่างหนึ่งก็เลขกลุ่มเนี้ย ถ้าจะมองเรื่องของความน่าเชื่อถือมันก็ต้องเป็นแบบแนวข้าราชการก็ได้นะครับ อ่ะโอเคต่อไปบุคลิกบุคลิกค่อนข้างจะไม่ได้เป็นคนเงียบๆนะครับไม่ไม่ได้เป็นคนแบบ แบบเข้มเข้มขรึมๆไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับมันเป็นลักษณะของคนที่ดูภูมิฐานดู น่าเชื่อถือแต่งตัวดีเรียบร้อยนะครับมีอ่ามีรู้จักกาลเทศะนะแต่งตัวดูดีอาจจะไม่ได้สวยไม่ได้หล่ออะไรแต่คือมันดูดีอ่ะมันก็ดูแบบ คนก็เข้าหา เพราะว่าความน่าเชื่อถือความแต่งตัวดูภูมิฐานอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีความเปรี้ยวกระโดกกระเดกอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับผู้ชายก็ดูแบบส่วนใหญ่จะเป็นถ้าเป็นชายครับบุคลิกพวก ผู้ชายบูติกผู้หญิงก็ผู้หญิงแบบ working woman แต่งตัวเรียบร้อยข้าราชการอะไรเงี้ยนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนั้น ถ้าเป็นงานถ้าเป็นบุคลิกแบบนี้ก็เน้น เน้นงานที่น่าเชื่อถือการแต่งกายแบบเนี้ยนะครับหน้าตาก็ ถามว่ายิ้มแย้มไหมผมว่าถ้ามีเลขสีก็น่าจะยิ้มนะ <laughs> น่าจะยิ้มอยู่พอสมควรนะครับ อ่ะโอเคสำหรับกลุ่มนี้ก็ประมาณนี้นะครับอาจจะพูดไม่เยอะเพราะว่ากลุ่มนี้มันคนขอมันมา มันยาวอ่ะเราเอาไปเทียบกับกลุ่มอื่นดูนะครับ ก็ สัปดาห์หน้าพบกันนะครับทาง Channel YouTube อ๋อลืมลืมอีกแล้วสำหรับในชั้นเรียนเลขพยากรณ์ครับตอนนี้เหลือ อยู่หกท่านนะครับเหลือที่ว่างอยู่หกท่านสามารถ สมัครได้นะครับสมัครเข้ามาได้ ทางโทรมาก็ได้หรือว่าใน ไลน์ ในเฟซในเพจ Facebook ก็ได้นะครับแล้วก็ จะมีรายละเอียดส่งไปให้นะครับว่าลงทะเบียนยังไงก็ตอนนี้ยังไม่เต็มเพราะฉะนั้นก็ ก็ก่อนวันที่ยี่สิบนะครับเพราะว่าวันที่ยี่สิบเรียนวันแรกเนาะ สำหรับท่านที่สมัครแล้วก็รอเรียนนะครับวันที่ยี่สิบส่วนท่านที่อยู่ในกลุ่มแรกๆเลยที่แบบโอ้ฉันไม่มีเวลาว่างเลยกลับมาเรียนได้นะครับก็คือท่านมีหนังสืออยู่แล้วเนาะอืมถ้ากลับมาเรียนได้นะครับหรือจะเปิดกลับไปดูของเก่าก่อนก็ได้นะครับ อ๋ออีกเรื่องนี้ที่ถามมาเยอะเอ่อรู้ลักษณะการสอนผมเป็นยังไงก็คือ ใครที่อยู่ในชั้นเรียนผมก็จะอยู่ยาวเลยครับ คนที่รุ่นหนึ่งก็ยังอยู่นะ <laughs> ก็ยังอยู่ในกลุ่มเนี่ยนะอยู่ในชั้นก็เข้ามาดูได้ตลอดนะครับ คือถ้าคุณไม่ว่างก็แค่ไม่ได้ไลฟ์สดไม่ได้มาเจอกันไลฟ์สดแค่นั้นเองก็คือรายการเรียนไม่ได้เจอสดแค่นั้นเองแต่ถ้า คุณว่างก็มาเรียนนะครับผมไม่ผมไม่ fix ว่าคุณจะว่างไม่ว่างคุณต้องเรียนอะไรเงี้ยผมไม่ได้ fix ก็คือว่าไงวิดีโอก็ไม่ได้ลบ วิดีโอแต่รุ่นหนึ่งผมก็ยังไม่ได้ลบเลย <laughs> ก็ยังอยู่อยู่เลยนะครับจนมันห้ารุ่นแล้วเนาะอันนี้รุ่นกำลังจะถึงรุ่นที่หกเนี่ย ก็สามารถกลับมาเรียนได้ไม่ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยถ้าไม่ได้เข้าคลาสในเวลาที่ผมบอกจะไม่โอเคอะไรเงี้ยไม่ใช่ นะครับไม่เข้าคลาสก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคนะสำหรับสัปดาห์นี้ ถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหนก็ขออภัยครับสอบถามเพิ่มเติมในใต้ คลิปนะครับแล้วก็หรือถ้าเป็นทางชั้นเรียนก็สอบถามเพิ่มเติมทางด้านใต้โพสต์นะครับ ก็เราเจอกันครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับมั่งมีเงินทองนะครับความสุขความเจริญทุกท่าน นะครับ สัปดาห์หน้าก็เจอกันน่าจะวันที่เท่าไหร่ โอ้ดู <laughs> กดปฏิทินแล้วไม่ขึ้น เอ้ยมองทางนู้นก็ได้เออ วันที่ วันนี้วันที่ยี่สิบแปดเนาะ หนึ่ง อ่ะ สัปดาห์หน้าเป็นวันปีใหม่พอดี <laughs> โอเคว่าไม่ใช่วันปีใหม่วันที่สี่เนาะ วันที่สามที่สี่นะครับแล้วเจอกันนะครับสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ